มันมีอยู่3อย่างก็คือมันเป็นกลุ่มของวัตถุเทยธรรม
เป็นเทยธรรม
วัตถุเทยธรรม
เทยธรรม
สระเอทอทหารยอยักษ์จุดแล้วก็ยอยักษ์นะคะ
ทอทหารยอยักษ์ยอยักษ์ ครับครับเทยธรรม
วัตถุเทยธรรมแล้วก็มีอโลภะเจตสิก คำว่าวัตถุตัวนี้นะ
ครับ
พระบาลีชุดที่2หน้า181เนี่ยนะคะ
ครับ
ทาตภันติทานังเนี่ยสิ่งของเนี่ยสิ่งของนี้ก็คือวัตถุนะคะอันเดียวกันนะ สิ่งของหรือว่าวัตถุอันเดียวกันทีนี้ตัววัตถุเนี่ยมันมี3แบบ วัตถุเนี่ยมันมี3ก็คือมันเป็นวัตถุเทยธรรมอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอโลภะเจตสิกอย่างหนึ่งแล้วก็มีเจตนาเจตสิกอีกอย่างหนึ่งคำว่าวัตถุตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเจอนะคะนี่ให้เรารู้ก่อนว่ามันเป็นแบบนี้ การให้เนี่ยก็คือตัวอโลภะเนี่ยนะถ้าเราดูลักษณะของอโลภะเนี่ยสภาพธรรมที่เป็นจาคะนะอโลภะนี่เป็นตัวจาคะนะ
ครับ
ลักษณะท่านของเขาก็คือไม่ติดอยู่ในอารมณ์นะไม่ติดก็คือไม่ยึดอะ
ครับ
ตรงกันข้ามกับโลภะค่ะโลภะนี่มันเป็นตัวยึดนะ โลภะเจตสิกอะเป็นตัวยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานแต่ว่าอะโลภะเนี่ยนะเป็นสภาพธรรมที่ไม่ติดอยู่ในอารมณ์ก็คือไม่ยึดอะ
ครับ
แล้วก็อโลภะเนี่ยหน้าที่ของเขาหลักๆก็คือเขาจะต้องไม่หวงแหน ถ้าเราสังเกตตัวเราเองนะเราต้องกลับมาดูตัวเราเองว่าถ้าเราหวงแหนเนี่ยมันเป็นเรื่องของมัจฉริยะ และมัจฉริยะนี่มันอยู่ในกลุ่มของโทสะเข้าใจเนาะ ทีนี้ตัวอโลภะเนี่ยนะคะ เขามีหน้าที่คือต้องไม่หวงแหนนะแล้วก็เขาก็ต้องไม่ติดอยู่ในอารมณ์ก็คือสละเพราะว่าคำว่าจาคะนี่ก็คือตัวสละอโลภะเป็นตัวสละ แล้วสิ่งที่ปรากฏให้อโลภะได้ชัดเจนก็คือมันเป็นความเบาใจค่ะนะมันเป็นความเบาใจก็คือมันเป็นความไม่ยึดไง เวลาเราให้อะไรใครสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วใจเราอิ่มอ่ะใจเราอิ่มใจเราบานอ่ะใช่ไหม แล้วมีความรู้สึกว่าแบบมันฟูอ่ะอิ่มเอิบมากอะไรเงี้ยอันนั้นคือเบาเนาะมีความรู้สึกเบาอ่อนควร ยุคนธรรม6คู่มานะปัสสัทธิละหุตามุทุตากมัญญตาปากุญญตาอุชุกตาเนี่ยค่ะ
ครับตรงนี้นะครับที่คนทำ
นะมันจะเกิดขึ้นมา
ครับ
สงบเบาอ่อนควรคล่องแคล่วซื่อตรงเกี่ยวกับเรื่องของการให้
ครับ
นะอันนี้จะเกิดขึ้นมาแน่นอนเพราะว่าโสภณเจตสิกเนี่ย
ครับ
โสสา19นี่ไงก็ต้องมาเวลาถ้าหากว่าเจตนาเจตสิกไปอยู่กับอโลภะ นะคะ
ใช่
นี่ทำความเข้าใจเนาะ
ครับ
ถ้าเจตนาเจตสิกเนี่ยไปอยู่กับอโลภะเนี่ยเจตนาเจตสิกแม้จะเกิดขึ้นการครั้งแรกเนี่ย ในขณะที่เราจะขวนขวายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นช่วงการครั้งแรกในขณะที่เรายังไม่ให้เนี่ยช่วงนั้นไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นั่นก็คือปุพพเจตนาเลยไง
เป็นปุพพเจตนา
เป็นปุพพะเลยอย่างคุณเอกเนี่ยจะเอาของไปให้ใครเนี่ยเดือนหน้าอย่างเงี้ยคุณเอกก็ขวนขวายละเดือนนี้
ครับ ใช่ครับใช่
เดือนนี้ทั้งเดือนเลยกว่าจะถึงวันที่10เดือนหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นช่วงการขวนขวายทั้งนั้นเลยนี่เรียกว่าปุพพะ
เป็นปุพพเจตนาใช่ครับ
ปุพพะตรงนี้แหละมันสำคัญตรงที่ว่าจะต้องประคองใจตัวเอง
ครับ
ประคองใจตัวเองไม่ให้ล้มในระหว่างตรงเนี้ยสำคัญนะ
อืม
ไอ้นั้นถ้าหากว่า วันที่10ปั๊บพอคุณเอกได้ให้ปั๊บคุณเอกมีความรู้สึกโอ้ยอิ่ม
ครับ ครับครับ
ที่ทำไมถึงบอกว่าอิ่มเพราะว่าตัวเองอ่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ
แล้วไปนึกถึงความตั้งใจของตัวเองอะ ไปนึกถึงความตั้งใจของเราที่เราจะทำอะไรให้ใครคนใดคนหนึ่งอะ ถ้าเรานึกย้อนเขาเรียกว่าปัจเจเวกนะถ้าเรานึกย้อนทวนนะ
ปัจจเวก
ปัจเจเวก
คืออะไร
ก็คือการทบทวนนะ
อ๋อ
เป็นเรื่องของการทบทวนถ้าเราทบทวนความดีของเราอะ เราก็จะมีความรู้สึกอิ่ม
ใช่
มีความรู้สึกสุขใจถ้าสิ่งนั้นมันสำเร็จอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าสิ่งนั้นมันที่เราตั้งใจอะเป็นปุพพเจตนาตั้งนานอะ
โอ้ยอันนี้เรา
ใช้เวลานานมากนะ
อืมอันนี้ใช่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 
เราต้องใช้ความอดทนแค่ไหนใช่ไหม
ใช่อันนี้
ใช้ความอดทนใช้ความบากบั่น
100%เลยใช่ ใช่ใช่
ต่อสู้สารพัดรูปแบบเลยอย่างเงี้ย
ใช่ย้อนกลับไปแล้วมีความสุข ครับมันอิ่ม
คือปุพพะตรงเนี้ยถ้าเราแบบทวนอะวันนี้มันสำเร็จแล้วไงวันนี้สำเร็จแล้ว
ปัจจเวก
เขาเรียกว่าทวนละทีนี้ทวนความดีของตัวเอง
ปัจ ครับ
พอทบทวนความดีของตัวเองโอ้โหนะเราเนี่ย ทนมาได้ยังไงเนี่ย
เออใช่
ทนมาได้ยังไงในเรื่องแบบนี้มันใครก็ทนกัน ก็เขาก็มีอะนะเรื่องแบบนี้ก็ยังมีคนทนอยู่นะแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่าคนทนแบบนั้นแต่ว่า พอมันเกิดกับสภาวะจิตของตัวเองมันมีความรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเหรอมันเข้าถึงไง
อืม
เขาเรียกเนี่ยเข้าถึงสภาวะจริง
อืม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 
คนเรามันต้องมีประสบการณ์แบบนี้เลยพอเข้าถึงสภาวะปั๊บพอทวนปั๊บนี่ชื่นใจเลยใจมันรู้สึกเบาอย่างเงี้ยปุพพเจตนา
นี่ ใช่ ฟูฟ่องเลยอืมครับ
สุดยอดเลย
ครับ
แล้วมาช่วงที่มันสำเร็จอะช่วงที่แบบส่งงานอะนะตอนนั้นส่งเรื่องตอนนั้นอะเรียกว่าเป็นช่วงที่เป็น
สมบูรณ์แล้ว
มุญจนะเจตนาช่วงเนี้ย
บุญชนะเจตนา
ช่วงส่งงานนะช่วงกำลังคุยงานเอามอบให้นะอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยมุญจนะ
มุนเอาเป็นมุนอ๋อมุนจนะมุนเริ่มใส่ตอนนั้นโอเคครับ
มุญจนะเจตนา ในขณะนั้นก็แบบโอ้ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วอปราเจตนาเกิดละ
ต่อยาวเลย
ชื่นใจอปราเจตนาเกิดณตอนนั้นก็ได้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอออกจากสถานที่ตรงนั้นออกจากบุคคลเหล่านั้นแล้วเนี่ยก็รู้สึกชื่นใจชื่นใจไม่หายเลยนะ จนมานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนี่ยนึกน้อมถึงทีไรก็มันก็เกิดความชื่นใจ
ถ้าเราย้อนกลับไปแล้วยังเป็นอย่างนี้อยู่ล่ะอาจารย์เขาเรียกอะไรเป็น
ก็คือชาวนะเนี่ยชาวนะในมหากุศลเนี่ยก็ทำงานใหม่
อ๋อ
ถ้าบุญเกิดอย่างนี้นะ
ครับครับ
เขาเรียกว่าตรงชวนะเจ็ดขณะเขาทำงานใหม่ เขาจะเกิดขึ้นใหม่เป็นแบบเป็นบุญใหม่อ่ะ
ครับ
มันเป็นบุญใหม่อยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ครับ
เจตนาเนี่ยเจตนาหลังจากให้เนี่ยมันเรียกว่าอปราประเจตนา
อปราปราครับ
คืออประบวกอประ เป็นอปรา ประ
อปราปละเจตนา
เจตนา อันนี้ก็คือในส่วนของการที่แบบว่า
ใช่ วันนึกถึงยังชื่นใจ
พอนึกถึง
<laughs> ยังมีความ
นานแค่ไหนก็ตาม
ใช่ยังมีความสุขอยู่เลย
เรื่องพวกนี้แม้จะนานแค่ไหนก็ตามเกิดมาไม่รู้กี่วันเนี่ย 3-4 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่ง
เป็นปีนึกถึง
หรือว่าปีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
พอกลับไปคิดเรื่องนี้ทีไรเนี่ยมันรู้สึกว่าแบบชื่นใจทุกทีเลยเนี่ย
ใช่มันฟูมันฟูครับ
แสดงว่าบุญตอนนี้มันเกิดตอนนี้บุญเกิดเป็นอปราประเจตนา
อืม
มหากุศลที่มันเป็นชวนะเนี่ยมันก็ยังเกิดอยู่ไง
ใช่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 
แสดงว่าบุญเนี่ยมันเกิดแบบ สับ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 ต่อเนื่องเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับต่อเนื่อง
อืม
เป็นบุญใหม่ด้วยนะ
ครับ
ไม่ใช่ของเก่าเป็นบุญใหม่
แสดงว่าถ้า
บุญเก่าที่เคยทำมันหนุนบุญใหม่เข้าใจไหม
อ๋อ ค่ะ เอามาเอามา
ของเก่าที่เราทำที่เราปัจเจเวกอะที่เราทวนอะ
ค่ะ
อ๋อ
เราทวนบุญอะ
ก็เป็นบุญอีก
มันเกิดบุญขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อ
มันคุ้มค่าตรงนี้นะ
ื ม
ตรงกันข้ามเหมือนกันนะบาปเหมือนกันถ้าทวนมันบ่อยๆบาปมัน
ถึงว่า
อืมอืมอืม
ก็เกิดบ่อยๆใช่ไหม แล้วทวนบาปเรียกทวนบาปนี่ทวนบุญไง
อ่า
ใช่ไหม
นั่นไงเขาบอกว่าให้นึกถึงบุญบ่อยๆบุญตัวเองที่เคย
แล้วเราก็จะชื่นใจ
ใช่
ใช่
ทำอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่
ท่านถึง
ครับ
ใช่
ได้สอนให้เราแบบ
ถึงบอกว่าให้คิดเป็นบุญให้คิดเป็นบุญมันก็บุญ
เนาะ ให้คิดถึงบุญใช่คิดถึงบุญบ่อยๆใช่อันนี้คืออุบายของท่านไง อุบายของท่านว่าเนี่ยคิดบุญบ่อยๆนะ
โอ้ ท่านนึกเขาเยอะมาก
ดังนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เงี้ย
นึกไปเขาเยอะมากเลยเยอะมากอืม
ว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องแบบมันจะมีเรื่องราวเรื่องนึงอะที่แบบว่ามันจะเด่นขึ้นมามากเลยมันเป็นความประทับใจ ถ้าความประทับใจเนี่ยมันฝังมากแสดงว่าสัญญาเจตสิกเนี่ยมันจำไว้ดีมากเลย มันจำบัญญัติเรื่องนั้นไว้ดีมาก สัญญาเจตสิกมันจำบัญญัติเรื่องราวต่างๆแบบนั้นที่เป็นเรื่องของบุญนะเพราะสัญญาเจตสิกเนี่ยมันจำปรมัตถ์ก็ได้จำบัญญัติก็ได้ ดังนั้นถ้าหากว่ามันจำบัญญัติเรื่องแบบบุญเนี่ยนะ มันจะจำแม่นมากเลยอย่างเงี้ยสัญญาว่ามันฝังไงจำฝังจำฝังจำฝัง
อ๋อ
ประทับใจ นี่สภาพธรรมก็จะทำงานกัน
ผมเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่าหากเราจะเจริญกรรมฐานแบบพรหมวิหารสี่ก็เข้ามรรคผลได้
ค่ะ
อ๋อทวนบุญตัวเอง
มันสามารถมันทวนได้
อ่า
มันทวนมันถ้าแบบเกี่ยวกับเรื่องของการทำมรรคผลนิพพานอะ
อ่า
คือเหมือนกับกลับมาดูว่าไอ้ตะกี้เกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
พอเกิดอะไรขึ้นปั๊บมันไปชื่นใจตรงนั้นอีกทีนะมันเห็นชัดอะจึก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 อย่างเงี้ยมันเห็นชัด
ใช่ใช่เข้าใจ
พอมันเห็นชัดอย่างนั้นนะมันยิ่งแบบเพิ่มพูนพลัง
อื
จิตมันจะมีพลังขึ้นมาแล้วร่างกายหรือว่าโอ้โห
ม
มันจะมีผ่องมันความผ่องใสของเลือดอะมันเกิดขึ้นมา
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อันเนี้ยถ้าเกิดมันก็ตรงกันข้ามเนาะถ้าใครก็ตามที่ทำบาปอย่างต่อเนื่องเนี่ยบาปมันมีพลังมันก็คิดถึงเรื่องบาป
อืม อืม
ที่เราคุยกันเลยเรื่องของการซึมเศร้าอ่ะเพราะว่าบาปทวนบาปอยู่เรื่อยๆไง
ครับครับ ครับครับ
ทวนบาปจนบาปมันมีพลังขึ้นมา
อืม
กลายเป็นซึมเศร้ามันจมอยู่กับที่อ่ะอันนั้นก็ประทับใจเหมือนกันก็คือสัญญาเจตสิกไปจำเรื่องแบบไม่ดีเอาไว้มันก็เลยฝัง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 และเป็นชวนะด้วยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าอกุศลชวนะทั้งหมดเลยใช่ไหม ถ้าเราจำเรื่องไม่ดีมันก็จะกลายเป็นชวนะ
อืม
ชวนะแล้วเป็นบาปใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่บาปเก่านะ
อืม
บาปเก่าเป็นเหตุให้บาปใหม่เกิดนะ
อืม
บาปเก่าเป็นเหตุให้บาปใหม่เกิดคิดดูสิก็เหมือนกันถ้าเราตรงกันข้ามตอนเนี้ย
ใช่ บุญเก่าก็เป็นบุญใหม่
บุญเก่าก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุญใหม่เกิดอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเรื่องของเจตนาสามการเนี่ยมันแค่ไม่ใช่แค่อ่านนะ
อืม
ไม่ใช่แค่อ่าน แต่ถามว่าพวกเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็พลาดไงบางทีเราก็พลาดว่ามันก็ลืมคิดถึงในเรื่องของการทำบุญนะ
อืม
บางทีก็ลืมนึกถึงเพราะอะไรเพราะพวกเราก็ยังมีเหมือนมีโมหะยังครอบงำใจ แต่ตอนนี้มันกำลังเหมือนกับว่าเราเรียนรู้เรื่องพวกนี้เพื่อที่จะต่อสู้ ทวนกระแสเนาะทวนกระแสเรื่องพวกนี้ให้ได้ เรียนเพื่อทำความเข้าใจด้วยมันก็จะได้ทวนกระแสได้ ต้องทวนให้เป็นด้วยไม่ใช่เราเรียนแค่หนังสือแล้วจำอย่างเดียวใช่ไหม มันเกิดขึ้นมาได้ใช่ไหม ต่อนะคะ
อาจารย์คะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่ามัจฉริยะเนี่ยมันจะมีโทสะหรือโมหะก่อน
ค่ะ มัจฉริยะมันอยู่ในโมจตุกะสี่
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดความหวงแหนทรัพย์เมื่อไหร่เนี่ยไม่อยากให้อะไรใครอย่างเงี้ยนะ เนี่ยโทสะมันก็แบบว่าเกลียดไง
อ๋อโทสะอยู่ในโทสะ
โทสะมันเกลียดคนนั้นโทสะมันไม่ชอบบุคคลผู้รับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โทสะมันรังเกียจมากเลยบุคคลผู้รับอ่ะใช่ไหม
ก็อยู่ในโทสะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าหวง อย่าไปให้เลย และหวงของตัวเองด้วยนะแล้วก็ไปหวงแทนของคนอื่น
อืม
หวงของคนอื่นแทนคนอื่น
อืม
<laughs> มัจฉริยะนะ มันไม่ได้หวงธรรมดา หวงของโลก หวงแบบของโลก เนาะ คุณปุ่นเข้าใจแล้วนะคะ เรามาดูหน้า182นี่อาจจะเอ้าเดี๋ยวนะฮะหน้า182อันนี้ อ๋อเดี๋ยวกันนะขอหน้า181ก่อนอันนี้คุณเอกเขาอ่านไปบ้างแล้วเดี๋ยวเราทำความเข้าใจตรงนี้กันอีกนะว่า หน้า181เนี่ย ท่านกล่าวถึง บุญที่มี3การนะ วัจนัตถะทั้งสองที่บอกว่าทียติเอเตนาติทานังกับทาตพันติทานังวัจนัตถะสองข้อนี้นะสองหัวข้อนี้นะคะบาลีสองชุดเนี่ยค่ะ ท่านบอกว่าเป็นเครื่องชี้ให้รู้ว่าทานมีอยู่สองอย่าง เป็นเจตนาทานกับวัตถุทาน อันนี้เราเอื้อเฟื้อคนที่อยู่ทางบ้านด้วยเนาะ ที่เขาแบบฟังอยู่เนี่ยนะ เจตนาทานและวัตถุทาน นะเดี๋ยวเราจะเรียนกันเนี่ยพวกเนี้ย สองอย่างนี้เราจับหลักให้ดีนะ แต่สองอย่างเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องของสามการ นะเกี่ยวกับเรื่องของสามการ ก็คือปุพพเจตนา เอาเจตนามาความมีความตั้งใจที่จะให้ก่อน เจตนาที่เกิดขึ้นระหว่างที่ยังไม่ได้ให้ แต่คิดว่าจะทำบุญให้ทาน หรือตั้งแต่ทำการแสวงหาวัตถุสิ่งของที่เป็นทายธรรม นะอันนี้เป็นปุพพเจตนานะคะ คือช่วงที่ ใครก็ตามที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของบุญกฐินใกล้จะถึงนี้ใช่ไหมคะอันนี้พูดเผื่อแผ่กับคนที่เขาจะทำกฐินนะเนาะ
ครับ
เราถามว่าถ้าเราเป็นผู้ที่จะต้อง เป็นผู้ที่ดูแล เรื่องงานกฐินใหญ่ครั้งนี้อย่างเงี้ยนะ เราตั้งใจตั้งแต่ตอนไหน เราปรารภตัวเองตั้งแต่วันที่แบบว่าบางคนเนี่ยเขาไปจองกฐินไว้แต่ต้นปีอย่างเงี้ยนะ คิดดูก็แล้วกันว่ามันจะปลายปีอยู่แล้วอะกฐินถึงจะมาใช่ไหมจะมีเรื่องของการให้นะใช่ไหม แต่มันเป็นมหาทานนะ การทำกฐินนี่มันเป็นมหาทานเพราะนั้นช่วงระหว่างหลังจากตั้งแต่มีเจตนาปุพพเจตนาว่า จองกฐินวัดนี้วัดนี้อย่างเงี้ยนะ ถ้ามีเจตนาอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาต้องประคองความเป็นปุพพเจตนามาโดยตลอดเลย แล้วก็จะต้องสรรหาใช่ไหม จะเอาอะไรไปทำเกี่ยวกับเรื่องของทานครั้งนี้ นอกจากผ้ากฐินนะผ้าที่จะไปถวายกฐิน มันต้องเรียกตอนยุคสมัยเราก็เรียกบริวารใช่ไหมมันต้องมีบริวารของผ้าด้วยใช่ไหมก็คืออะไรล่ะที่เป็นบริวารพวกนั้น แล้วบริวารเหล่านั้นเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับผู้รับ อย่างเงี้ย คือมันต้องคิดก่อนว่าบริวารเหล่านั้นเนี่ยผู้รับที่อยู่ที่นั่นอย่างพระภิกษุจำพรรษาการอยู่ครบไตรมาสอย่างเงี้ยนะ จะนำอะไรไปถวายท่านดีเพื่อที่จะท่านจะได้ใช้ประโยชน์กับสิ่งนี้เพราะว่าหลายหลายคนเนี่ย เอาความพอใจของตัวเองแต่พระภิกษุเนี่ยไม่ได้ใช้ ก็เยอะ นะเยอะมากทีนี้ต้อง คิดให้ดีเนี่ยปุพพเจตนามันต้องมีการพินิจพิเคราะห์ใส่ใจอย่างนี้เนาะ นั่นเจตนาการที่หนึ่งเนี่ย มันยาวไกล นะโดยมากถ้าเป็นเรื่องของกฐินนะ มันยาวเพราะมันเป็นงานที่แบบต้องตระเตรียมใช่ไหม เนี่ย แต่ช่วงที่ให้เนี่ยตรงช่วงที่ให้นะ จะต้องเป็นบุญใหญ่อีกรอบหนึ่งก็คือช่วงที่ให้เนี่ยมันเป็นมหากุศลญาณสัมปยุตตจิตสี่ ตัวนี้นะ จะให้แบบไหนมันเป็นญาณสัมสี่ก็คือมีปัญญาเข้าประกอบ แล้วก็เป็นโสมนัสด้วยปิติเข้า อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ย จะเป็นแบบไหนในขณะนั้น มุญจนะเจตนานะ นี้เนี่ยตรงเนี้ยต้องศึกษา และหลังจากให้แล้วมันก็โอเคแล้วล่ะเราทวนใช่ไหมหลังจากให้เราก็ชื่นใจมันก็ทวน ภาพเนี่ย การจำเนี่ยมันต้องแบบว่าสัญญาเจตสิกเนี่ยมันจะต้องจำ รายละเอียด ว่าการที่จะเอาสิ่งใดไปทำเรื่องพวกนี้พวกนี้เป็นช่วงตระเตรียมเนี่ยไม่ว่าจะกี่เดือนก็แล้วแต่ เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเมื่อวานเราจองไว้ตั้งแต่เดือนมกรา เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเดือนไหนนะตุลา วันที่17ตุลาเนี่ย นะเขาจะหมดพรรษาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็เริ่มกฐินแล้วนะใช่ไหม พอเริ่มกฐินปั๊บเนี่ยสมมุติว่าเริ่มวันที่19ปั๊บกฐินเริ่มแรกเลยวันที่19เลยอย่างเงี้ยนะบางคน18เลยนะ ออกปั๊บออก17ปั๊บ18อย่างเงี้ยเอาเลยจัดการเลยอย่างเงี้ยเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงที่ก่อนที่จะทำเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นปุพพเจตนา ต้องประคองให้ดีเลยพวกเนี้ยต้องประคองเลย แล้วพอช่วงที่มอบถวายเนี่ยสมมุติว่าเที่ยงครึ่งเป้งถวาย เนี่ยตรงนี้แหละมหากุศลญาณสัมจะต้องคิดยังไงให้เขากลับมาให้ได้ <laughs> ต้องกลับมาให้ได้นะ พอพิธีกรรมพิธีการเสร็จเรียบร้อยตรงนั้นนะอปราเจตนามันเกิดขึ้น อปราเจตนาเกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นน่ะเสร็จงานเรียบร้อยเตรียมตัวกลับปลื้มใจตลอดอปราปราเจตนา
อืม
โอ้โหเหนื่อยมาอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
ทวนกลับละโอ้โหเหนื่อยมาอย่างนี้นี่คุ้มค่านะอะไรเงี้ย
แน่นอน
เป็นอสังขาริก
เดินเตะขาไป
เดินเตะขาตัวเองเลย
ล้มลืมเลย
<laughs> เป็นไปไม่ได้
อ่ะ
<laughs> คุณเอกอะโดนเตะขาเดินเตะขาตัวเองแล้วลืมไปเลยว่า
ล้มกรึบเลย
เมื่อกี้เอ๊ะคิดอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยอะไรเงี้ย เมื่อกี้คิดอะไรอยู่ถ้าน็อกน็อกตอนนั้นไปเลยครับตายไปเลย
อันนี้คือให้เราแบบว่าเข้าใจนะว่าคำว่าเจตนาเนี่ย
ครับ
นะเจตนากับวัตถุมีสองอย่างตรงนี้นะ
ครับครับ